สำหรับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวรถไฟลอยน้ำในครั้งนี้นะครับ มีให้บริการทั้งขบวนนั่งธรรมดาชั้น สาม หรือพัดลม รถนั่งปรับอากาศ โอท็อปเทรน และรถนั่งนอนปรับอากาศ เจ อาร์ West โดยคิดอัตราค่าโดยสารผู้ใหญ่และเด็กราคาเดียวกัน ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ครับ หนึ่ง รถธรรมดาชั้น สาม หรือพัดลม กรุงเทพเขื่อนป่าสักกรุงเทพเที่ยวไปกลับราคา สามร้อยห้าสิบ บาท สระบุรีแก่งคอยโคกสลุงเที่ยวไปกลับราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เขื่อนป่าสักกรุงเทพเฉพาะเที่ยวขากลับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สอง รถนั่งปรับอากาศโอท็อปเทรนและรถนั่งนอนปรับอากาศ เจ อาร์ West กรุงเทพเขื่อนป่าสักกรุงเทพเที่ยวไปกลับราคา หกร้อยยี่สิบ บาท สระบุรีแก่งคอยโคกสลุงเที่ยวไปกลับราคา หกร้อยยี่สิบ บาท เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพเฉพาะเที่ยวขากลับราคา สองร้อยห้าสิบ บาท สาม รถธรรมดาชั้น สาม แบบรถโถงนะฮะ จำหน่ายตั๋วในวันเดินทางเท่านั้น ซึ่งจำกัดเพียง แปดสิบ ที่ต่อโถงนะครับ สระบุรีแก่งคอยโคกสลุงเที่ยวไปกลับราคา สองร้อย บาท แก่งเสือเต้นโคกสลุงแก่งเสือเต้นเที่ยวไปกลับราคา หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเพื่อนๆสะดวกจองที่นั่งแบบไหนก็สามารถเลือกกันได้ตามความสะดวกเลยนะครับ